วิธีการทำเคลียร์มัทฉะโปรตีนสูงรับประทานเอง ทุกวันนี้โปรตีนก็เป็นสารอาหารที่สำคัญมากๆ อย่าง guideline ใหม่ที่อัปเดตมาล่าสุดเนี่ยแนะนำให้ทานโปรตีนถึง หนึ่งจุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่งกิโล ซึ่งก็คือสูงกว่าเดิมมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนาะเรื่องของแหล่งอาหารโปรตีนสูงเนี่ยก็หาง่ายเนาะอะไรอะไรก็มีโปรตีนสูงทั้งนั้น แต่อันเนี้ยก็คือเป็นการทำทานเองแหละ จริงๆที่มาของการทำมัทฉะโปรตีนสูงเนี่ยเนาะมันเริ่มต้นมาจากการที่หมออยากให้ลูกเนี่ยทานโปรตีนให้มากขึ้น โดยเฉพาะลูกสาวคนเล็กๆเนี่ยทานยาก สิ่งที่ลูกชอบทานจริงๆอ่ะก็คือเป็นขนมหรือเยลลี่ต่างๆ จุดตั้งต้นเนี่ยก็มาจากการที่หมอเนี่ยอยากทำเยลลี่โปรตีนสูงให้ลูกทานทำยังไงล่ะ ด้วยความที่หมอเนี่ยเป็นคนชอบทานกรีกโยเกิร์ตเนาะเวลาที่เราทำกรีกโยเกิร์ตซึ่งกรีกโยเกิร์ตทำเองเดี๋ยวนี้ทำง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวนี้มีเครื่องทำกรีกโยเกิร์ตแล้วนะลอง search หาดูก็ได้นะครับส่วนผสมในการทำกรีกโยเกิร์ตเนี่ยมีแค่สองอย่างเท่านั้นเองมีแค่นมสดกับโยเกิร์ตเอามาผสมกันใส่ในเครื่องเราได้แหละกรีกโยเกิร์ตทำง่ายมากๆแต่ว่าตัวโยเกิร์ตเนี่ยให้เลือกดูโยเกิร์ตที่มีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่ในนั้นนะถึงเอามาทำได้ทีนี้พอเวลาเราทำกรีกโยเกิร์ตที่เนื้อมันแน่นๆอย่างเงี้ยแบบนี้มาได้เนี่ยมันจะมีส่วนที่ไม่ได้ใช้เห็นไหมว่าโยเกิร์ตโดยทั่วไปบางอย่างเนี่ยมันจะเหลวๆนะครับแต่กรีกโยเกิร์ตเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อแน่นๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่เราเหลือแล้วเราไม่ได้ใช้เนี่ยคือน้ำเวย์ที่ออกมาจากนมเนี่ยแหละเห็นไหมว่ากรีกโยเกิร์ตข้นๆเนี่ยก็จะมีไอ้น้ำเวย์แบบเนี้ยออกมาเยอะเมื่อก่อนเนี่ยหมอจะทำเยลลี่โปรตีนสูงให้ลูกทานเนี่ยหมอก็จะเอาไอ้น้ำเวย์เนี่ยแหละแล้วก็มาใส่กับพวกผงวุ้นผงเยลลี่ต่างๆนะครับซึ่งผงวุ้นผงเยลลี่เนี่ยไม่อยากให้ทานหรอกคือน้ำตาลมันสูงมากมันจะมีแบบเยลลี่ที่เป็น sugar free เนี่ยราคาของผงวุ้นเยลลี่ sugar free พวกนี้ราคาก็สูงมากเลยไม่ค่อยคุ้มนะครับแต่สุดท้ายไปเป็นมาๆเนี่ยลูกหมอทานน้ำเวย์แบบนี้ทานได้ก็เลยไม่ต้องผสมผงวุ้นใดๆแต่โดยส่วนตัวหมอเองแล้วเนี่ยหมอชอบทานมัทฉะชาเขียวเนี่ยเวลาที่ชงเคลียร์มัทฉะดื่มตอนเช้าเนี่ยเวลาที่มันมีน้ำเวย์เหลือแบบนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเสริมโปรตีนให้กับมัทฉะเราเนาะเคลียร์มัทฉะก็คือเป็นแค่เอาผงมัทฉะใส่มาแล้วก็ใส่น้ำเท่านั้นเองปกติแล้วเนี่ยเวลาหมอทานมัทฉะหมอจะทานแค่ประมาณหนึ่งกรัมเท่านั้นเองเนาะมัทฉะประมาณหนึ่งกรัมเนี่ยก็จะมีคาเฟอีนอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิกรัมหมอไม่ค่อยอยากทานคาเฟอีนเยอะมากนะครับเวลาทานเคลียร์มัทฉะเนี่ยคือโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาจะใส่ผงมัทฉะกันอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง กรัมเท่านั้นแหละส่วนตัวหมอเองหมอเลยใส่เพียงแค่หนึ่งกรัมเท่านั้นเนาะเพราะว่าไม่อยากได้คาเฟอีนเยอะมากแต่ก็อยากจะเสริมโปรตีนให้กับเคลียร์มัทฉะของตัวเองก็ง่ายมากๆเลยก็คือเราก็เอาน้ำเวย์เนี่ยที่เหลือจากการทำกรีกโยเกิร์ตเนี่ยเอามาแล้วเราก็เอาเคลียร์มัทฉะของเราที่ชงไว้แล้วเนาะใส่เข้าไป อ่า เท่านี้เองเสร็จแล้วนะครับและเนี่ยเราก็จะได้เคลียร์มัทฉะโปรตีนสูงให้เราทานได้แล้วครับก็ลองทำกันดูนะครับ